คุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึง skin MP40 ระดับ EVO Poker MP40 นั่นเองมันเป็น skin เก่าที่เอากลับมาให้สุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับครั้งแรกเคยมาไปแล้วเมื่อประมาณ7เดือนที่แล้วแล้วก็รอบนี้กลับมาเป็นครั้งที่2นะครับซึ่งตอนนี้มันเหลือเวลาให้สุ่มอยู่อีกประมาณ10ชั่วโมงซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดถึงทำไมเหมือนกันนะเนี่ย ก็เอาเป็นว่าไหนๆพูดแล้วก็พูดเลยแล้วกันนะเอาเป็นว่าแนะนำดีกว่านะครับคือการกลับมารอบ2ครั้งนี้มันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อยนั่นก็คือ skin สีฟ้ากับสีเขียวครับคือ2สีเนี้ยเมื่อตอนที่มันมาครั้งแรกอ่ะมันสลับที่กันนะคือสีฟ้าเนี่ยมันจะใช้หินอยู่แค่3แล้วก็พิมพ์เขียว1ครั้งแรกมันใช้หิน3พิมพ์เขียว1นะครับแต่ว่าครั้งที่2เนี่ยทำไมใช้หิน5พิมพ์เขียว2ก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนสีเขียวเนี่ยมันเป็นสีที่แพงกว่าแต่ว่าครั้งนี้ราคากลับลดลงครับใช้หิน3พิมพ์เขียว1เท่านั้นเองอันนี้ไม่รู้ว่า GM เขาตั้งใจหรือว่ามันเป็นข้อผิดพลาดเหมือนกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกคุณผู้ชมในวันนี้ก็คือผมจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าสุ่มสีเขียวนะครับ MP40 Eternal Diamond เนี่ยค่าสถานะมันคือ damage 2ระยะ1แล้วก็ลบความเร็ว reload ครับ ซึ่งค่าสถานะอันเนี้ยมันเป็นค่าสถานะที่มีอยู่แล้วใน MP40 Mechanical ครับ คือมันเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะดูในร้านค้าก็ได้ เนี่ยครับ damage 2ระยะ1ลบ reload ลง1คือเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วราคาเนี่ยต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะฮะอันนั้นใช้หิน3พิมพ์เขียว1ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยกล่องละ60เพชรครับ คือต่างกันมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังจะสุ่ม MP40 สีเขียวเนี่ยคือแนะนำว่าอย่าสุ่มนะครับอันนี้คือผมมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะแต่ถ้าใครรู้แล้วก็เงียบๆไว้นะฮะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเอาความสามารถของเจ้า MP40 สีเขียวลงไปเล่นให้ดูด้วยนะครับความสามารถของ MP40 สีเขียวแต่ร่างเนี่ยเป็น MP40 Mechanical นะครับ <laughs> คือความสามารถมันเหมือนกันเป๊ะแหละต่างกันแค่รูปทรงสีสันเท่านั้นเองใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะยังยิงดีอยู่ไหมวันนี้ไปกับชุดไอดอลด้วยนะเนี่ยมันมีกิจกรรมใหม่มานะครับเป็นไอชุดกลาสีอ่ะ ชุดเน็ตไอดอลแต่ว่าผมมีแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้เอามาใส่ให้ดูอีกรอบหนึ่งเฉยๆอ่ะก็ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยละกัน MP40 สีเขียวความสามารถใหม่ในร่างเก่าจะโหดขนาดไหนไปชมกันเลยครับ วันนี้เราก็จะมาลอง skin ปืนกันในโหมด Team Deathmatch นะฮะ ซึ่งโหมดนี้มันมีข้อดีอยู่นะ ข้อดีก็คือว่าถ้าเราอยากเล่นปืนไหนเราสามารถกดซื้อได้ทันที คือไม่ต้องไปเสียเวลาหาฟาร์มปืนนะครับ อันนี้เป็นข้อดีหลักๆของมันเลย ส่วนข้อเสียเนี่ยก็มีเหมือนกัน ข้อเสียก็คือโหมดนี้มันไม่มีของแต่งปืนให้นะครับ มันมีแต่ปืนเปล่าๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นปืนดีดๆเนี่ยก็อาจจะต้องทำใจไว้ล่วงหน้านิดนึง MP40 ราคา 2 เหรียญแล้วก็ซื้อเกราะซื้อไอวอลหมดตูดพอดี 5 บาท 5 บาทใช้สคุ้มเลย แล้วดูชื่อทีมผมอัปปากาก อัปปากากหรืออัปปากาชื่อคล้ายๆน้องคนที่อยู่ในคลิปปืนยิงนกเลยอะ แต่น่าจะคนละคนนะ ก็วันนี้นะครับ เนื่องจากว่า skin เนี้ยมันเป็น skin ที่ยิงแรงและไกลที่สุดในบรรดา MP40 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นแบบรักษาระยะกลางๆ เนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมจะไม่ยิงใกล้มากนะครับ จะยิงประมาณกลางไกล อุ๊ย สองคน ถอยก่อน อย่าเข้าไปใกล้ ถ้าเข้าไปใกล้มันก็จะเป็น skin แบบธรรมดาทั่วไป เราต้องยิงระยะกลางๆ แต่ไกลมากก็ไม่ดีนะ ไกลมากก็จะเบาเกิน หัวเตก อีกหนึ่ง หัวโยก เนี่ยถ้าประมาณนี้โอเคนะครับ ได้เปรียบศัตรูเลยแหละ กลางๆเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยหัวกระพือ หัวกระพือ แต่ไม่ร่วง เห็นปะ ติดหัวดีมากอะ กลางๆ อุ้ยไม่เข้า แม่ปืนมันไม่มีจับเสียดายครับ ถ้ามีจับมันจะนิ่งกว่านี้ มันค่อนข้างจะดีดเลยตอนที่ลูดไปเมื่อกี้ เข้าตัวซะมากกว่า เวลาเราดึงขึ้นกระสุนมันจะไม่ค่อยเกาะกลุ่มอะ ถ้าใส่จับ3นะ นิ่งกว่านี้เยอะ
Okay.
เดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้หน่อย ไกลเกินไปไม่ดี หัวเตก อุ้ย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 แปะหัวนะ แปะหัวนะ นั่งทำพรือ อุ้ย อีหยังวะ มายังไงข้างหลัง ลืมไปหมดนี้เขาไม่ได้เกิดที่เดียว ถ้าเราเข้าไปใกล้ฐานเกิดเขามากๆอ่ะ เขาจะกระเด้งไปเกิดข้างหลังเราแทนนะครับ เอาใหม่ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าจะยิงกลางๆอ่ะ คือปกติถ้าวิ่งเข้าไปชาร์จเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ตายแล้ว แต่มันง่ายไปไง เราต้องโชว์ยิงไกลๆ อุ๊ย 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 ฝืนเหมือนกันนะเนี่ย หัวนะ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 น้องแตง น้องแตงหัวกระพือ เฮ้ยแรงครับนี่ขนาดระยะประมาณนี้มันยังเกือบร้อยนะ เนี่ย <laughs> หัวแตกมาม้า เดี๋ยวดูคนนี้ วิ่งยังเด๋อ อุ้ย ประตงมาหาเลยยิงไม่ได้ถอยก่อนรู้แล้วด้วยรู้แล้วด้วย เหมือนจะมาเอาคืนนะคนนี้เหมือนรู้ว่าโดนส่องจากบ้านนี้ นี่ไงนี่ <laughs> มาม่าใบเตย ไปไหนจ้า ไปไหนจ้า <laughs> หัวแตก <laughs>
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely,
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันมีคนใช้ปืนไกลยิงผม ผมต้องเล่นเหลี่ยมนิดนึง ดักรอมันตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องมีคนวิ่งออกมา เอาทำไมไปขวากันหมดเลยอีหยังวะพอรอซ้ายไม่มาซ้ายนะไปวิ่งขวาผมเข้าก็ได้ผมต้องกระชับพื้นที่ อุ้ยตัวเหลืองยิงไม่ได้โอ้ย กำลังจะวิ่งหนีเข้ามาใกล้มันเสียเปรียบไงเขาแบบตัวเหลืองติดออร่าอยู่ เอาใหม่ ตอนนี้ตาม27-13อย่าเพิ่งจบเกมนะขอรูดหัวมันๆก่อน อยู่ทางขวาหมดเลย นั่งทำปรือ <laughs> น้องแตง น้องแตงนี่ขยันนั่งอุ้ย ทำไมมาทางนั้นนะ อยู่บนโรงพยาบาลถ้าระยะนั้นนะยิงไม่ถึงเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว ตัวเหลืองเป็นดีซ่านบ่นี่ รอก่อนต้องรอให้เขาหายเหลืองแล้ววิ่งออกมาก่อนนะ นี่ อุ้ย อุ้ยไม่หัว หัวแตก เอาหัวแตกนะ โธ่เพื่อน ลาดน้องแตงเฉย ยิงหัวเป็นร้อยกว่าแล้วว่ะเมื่อกี้อุ้ย โอ้โห เหลืองทั้งแก๊ง แก๊งมินเนี่ยนบอนนี่ ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง ยืนนิ่งเลยน้องแตง แม่แตงร่มใบ เดี๋ยวไปเก็บกระสุนก่อน เล่น MP40 หมดไหนก็กระสุนหมดคือเก่า กระสุนไม่ค่อยจะพอใช้ ซ้าย อุ้ยเจออีกแล้ว น้องแตงแน่นอนชุดอย่างนี้ แน่ ยิงตัวเข้าดอกละ10 เบามาก ต้องดึงหัวอย่างเดียว หัวแตก ดอก99เลยนะ ใครลอยผม เอาดิ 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 วัดระยะไกลเหรอ วัดระยะไกลเหรอ หัวนะ หัวนะ 55 นะ 55 นะ อุ้มแบะ อันนี้ไม่ใช่55 อันนี้5555เลย โดนยิงล่วง ไกลมากต้องหัวอย่างเดียวเท่านั้น มันยังมีดอกละ50 60 แต่ถ้ายิงตัวเนี่ย ประมาณ10 ถ้าเขาใส่เกราะหนาก็ไม่ถึงด้วยนะครับ ยิงอะไรข้างบน <laughs> มาม้าใบเตย เอ้า เอาจบเลยเหรอกำลังมัน ก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถของ MP40 สีเขียว หรือว่า MP40 Mechanical คือทั้ง2 skin นี้ความสามารถเหมือนกันเป๊ะ ต่างแค่รูปทรงสีสันเท่านั้น ก็เลยอยากจะเตือนไว้ก่อนว่าอย่าสุ่มสีเขียว ถ้าเกิดเพชรหรือเงินไม่ได้เหลือจริงๆนะครับ แต่ถ้าเงินเหลือไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรก็อยากได้เท่ๆ สีสันไม่เหมือนใครก็จัดไปได้เลยนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายนี้ก็ฝากเอาไว้อีกสักนิดนึงนะครับว่า skin เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนประกอบในการเล่น สิ่งสำคัญที่แท้จริงก็คือฝีมือแล้วก็เทคนิคการเล่นของแต่ละคนมากกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so